รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกบูรณาการแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านทุ่งหยีเพ็งจังหวัดกระบี่สกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของพื้นที่ภาคกลางสพมพระนครศรีอยุธยากับพื้นที่ภาคอีสานต้นแบบวัฒนธรรมหลักสูตรท้องถิ่นสพมเลยหนองบัวลำพูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนเด่นดนตรีไทยเด็กนักเรียนทุกคนเล่นดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนวัดบางเกลือประชารัฐบำรุงจังหวัดฉะเชิงเทราสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง พิธีปิดการแข่งขันกีฬาสานฝันแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม โครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ของโรงเรียนละงูพิทยาคมจังหวัดสตูลสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอเด็กชายชนะพลเบาะกลางที่ว่าเกษตรกรดีสี่สสี่กสู่ความพอเพียงในครอบครัวของโรงเรียนบ้านบุเขว้าจังหวัดนครราชสีมาสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป